สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีจากประเทศตุรกีนะคะ เมื่อวานอิงออกไปทำธุระให้กับคุณย่าสามีนะคะ คุณย่าสามีแกก็ฝากซื้อทองนะคะ ก็เลยไปซื้อกันที่บูซาแกรนบาซ่านะคะ เนื่องจากว่าครอบครัวคุณสามีเขาก็จะมีร้านทองประจำที่เขาซื้อกันอยู่แล้วนะคะ ทุกคนก็เลยมาซื้อที่นี่นะคะ อันนี้นะคะอิงก็เดินผ่านมัสยิดค่ะ มัสยิดนี้ใหญ่มากนะคะ ทุกคนค่ะ ถูกสร้างขึ้นเมื่อสมัยออตโตมันนะคะ ซึ่งมีกรุ๊ปทัวร์มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาเยี่ยมชมอะไรที่เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ เมื่อวานตอนที่อิงไปก็มีกรุ๊ปทัวร์หลายๆกรุ๊ปเลยค่ะ อิงเดินผ่านนะคะ ก็เลยแอบเก็บบรรยากาศภายนอกเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ จริงๆแล้วอยากเข้าไปข้างในเหมือนกันนะ เขาบอกว่าข้างในสวยมากเลย แต่อิงก็ยังไม่เข้าไปนะคะ เพราะว่าแบบแต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยอะเนาะ เราก็ต้องให้เกียรติสถานที่เขานิดนึงนะคะ ทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะเมื่อวานเป็นวันเสาร์ คนเยอะมากทุกคนค่ะ อิงก็เลยแบบว่าได้แค่ถ่ายบรรยากาศภายนอกมาให้เพื่อนๆชมกันนะคะ พอเดินผ่านมัสยิดมานะคะ ก็จะเข้าสู่บาซ่านะคะ เป็นตลาดของที่นี่นะคะ ทุกคน ค่อนข้างใหญ่มากเลยทีเดียวค่ะ อันนี้อิงก็จะเดินเข้าไปในโซนร้านทองนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้จะเป็นตลาดโซนร้านทองนะ อิงไม่ได้เก็บบรรยากาศตลาดภายนอกนะทุกคนที่นี่ใหญ่มาก เป็นตลาดเป็นบาซ่าที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ แต่มันแบบว่า <laughs> เราไม่ได้เดินทุกโซนนะเนาะ เพราะว่าเรามีจุดมุ่งหมายว่าเราจะไปซื้ออะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ วันนี้ก็จะไปซื้อทองให้กับคุณย่าสามีนะคะ แกฝากซื้อมานะ เป็นทอง ยี่สิบสี่ เค ค่ะ ก็คือเป็นทองทองบริสุทธิ์เลยอะทุกคน ก็เดินไปดูไปนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มาถึงร้านที่เราซื้อประจำนะคะ พอเข้ามาถึงอะก็จะมานั่งกับเซลล์ที่ที่ครอบครัวสามีซื้อประจำอะนะคะ เขาก็ทักทายนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ย แล้วเขาก็จะสั่งชามาให้เราดื่ม มีน้ำมีอะไรมาเสิร์ฟให้นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็นั่งคุยกันเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ซื้อจัดการจ่ายเงินอะไรเรียบร้อยนะคะ ก็กลับเพราะว่าหลังจากที่ซื้อทองเสร็จอิงจะต้องไปหาหมอนะคะ อิงไม่ค่อยสบายค่ะทุกคน ตอนนี้ที่ตุรกีอากาศอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศานะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ฝนตกด้วยค่ะณตอนนี้นะ โรคภูมิแพ้ประจำตัวของอิงก็คือมาเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เจออากาศแบบนี้นะ ก็พอเดินออกมานะคะ ทุกคนค่ะ ก็มาเจอร้านข้าวโพดค่ะ ด้วยความที่กลิ่นมันหอมมาก ทุกคนหอมจนแบบว่าอดใจไม่ไหวนะคะ ก็เลยบอกสามีว่าเอออยากกินข้าวโพดนะ ก็มาสั่งข้าวโพดฝักหนึ่งนะคะ ก็เป็นคุณลุงขายค่ะ ข้าวโพดต้มนะคะ ทุกคนค่ะ หวานหวานสุดๆเลยนะคะ ราคาฝักหนึ่งก็อยู่ที่ สิบห้า ตุรกีลีรานะคะ ก็ไม่ถึง ยี่สิบ บาทไทยนะคะ ทุกคนค่ะ เขาก็เอาขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็โรยเกลือนะคะ ทุกคนอร่อยมาก คือแบบเวลากินโดนที่เกลือ คือแบบอิงชอบมากๆเลยนะคะ ทุกคน อิงก็สั่งไปนั่งกินบนรถระหว่างทางอะนะคะ ทุกคนค่ะ ด้วยความที่ท้องอะเนาะมันก็อยากอะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปแวะกิน เค เอฟ ซี ค่ะ ทุกคนค่ะ ไม่ได้กินหลายวันละ นึกอยากกิน เค เอฟ ซี นะคะ มื้อนี้ก็จ่ายไป สามร้อยแปดสิบสี่ ตุรกีลีรานะคะ ทุกคนค่ะ ก็สองคนสามีกินพออิ่มพอดีค่ะทุกคน วันนี้สามีก็สั่งเป็นเซตเอ่อสามร้อยยี่สิบสี่ ตุรกีลีรานะคะ เป็นไก่ทอดมีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีน้ำสองแก้วนะคะ ทุกคนค่ะ เสร็จแล้วก็เพิ่ม add-on สองอย่างนะคะ ทุกคน แล้วก็เพิ่มเป็นตัวซอสมาด้วยนะคะ เป็น spicy sauce ให้กับอิงค่ะ แล้วก็สามีก็สั่งเพิ่มเป็น ranch sauce นะคะ ทุกคนค่ะ พอกินเสร็จนะคะ อิงกับคุณสามีก็ไปหาคุณหมอค่ะ
อร่อยอร่อย
เนื่องจากว่าอิงไม่สบายอะเนาะ ก็ต้องไปให้หมอจ่ายยาให้อะนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เลยแบบว่าไม่ได้เก็บบรรยากาศอะไรมาให้เพื่อนๆดูนะ เพราะว่าแบบรู้สึกแบบปวดหัวปวดตามึนๆงงๆอะไรแบบเนี้ย จะเก็บแค่บางส่วนมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ อันนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เปิดทองที่ซื้อมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ลักษณะมันก็จะเป็นเหรียญแบบนี้นะ อันนี้ซื้อเป็น ยี่สิบสี่ เค นะคะ เป็นทองบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณย่าสามีก็จะชอบซื้อทองเก็บไว้แบบว่าให้ลูกให้หลานในวันพิเศษในวันสำคัญอะไรประมาณนี้ค่ะ